กามินอีกนะเจตสกีนี่มีสองคนในกล่องผมนะก้องห้วยไร่กับกามินอ่ะเออ
ก็พูดไปเรื่อย
อ้าวจริงปะล่ะ
ก็พูดไปเรื่อยนะก็
โอเคแน็กไปซักผ้า I work.
เออไปซักผ้าแล้ว
ทุกคนทุกคนน้ำยาซักผ้า LK เกรดคุณภาพจริงๆสุดเข้มข้น Oh, sorry.
มันน่าสงสารตรงที่สองคนทำลายเรื่องแล้วก็อีกคนนึงต้องมาขาย
ลดกลิ่นอับชื้นกลิ่นหอมที่ทนนานถนอมใยผ้ากระจับกระพังแน่นผ้าสีสดใสถ้าขาวแอนขาวใสไม่มองเนี่ยไปซักผ้า
ทำไมเราต้องรุนแรงขนาดนั้นนะคะ
ไอ้
ตะกันหนึ่ง
set my hair ก่อนรอก่อน
Set my hair โอ้ set my hair เออมันก็หาวิธีการแตะอังเขาโดยแบบสุภาพจริงๆแล้วมันไม่ได้ไปข่มขืนหรือว่าไปทำร้ายจิตใจว่าต้องทำนู้นทำนี่เออตามที่เอ็นกันมาเลยนะอ่ะ
ทุกคนตะกันหนึ่งตะกันหนึ่งผงซักผ้า10ถุง379ปกติ450ตะกะสองน้ำยาซักผ้าแผ่นหนึ่ง399ปกติ550ซื้อเยอะๆนะคะตะกะสามน้ำยาซักผ้า8ถุง399จาก550ตะกะสี่
ฮะ
น้ำยาประผ้า
ไอ้จักรจี้อะไรตรงไหนอ่ะ ต่อ
ขายเสร็จหรือยังอยากรีบถามเนี่ยอ๋อขายก่อนขายก่อนเดี๋ยวเรื่องถามเองเดี๋ยวถามเอง
ตะกะสี่น้ำยาปรับผ้านุ่ม8ถุง399จาก550ตะกะห้าเพียง7,900 ได้ผ้าห่มหนึ่งผืนด้วยนะคะทุกคนซื้อเยอะๆนะคะหอมมากหอมมากจริงๆ
เพื่อนๆช่วยกดซื้อด้วยนะคะขายเก่งมากดูสิ
ผม
trust me, trust me.
มากจริงๆแปลออกแล้วว่าขอบคุณมากจริงๆนั่นแหละ
แบ็คเวท อ่ะเดี๋ยวขอดูนี่แป๊บนึง อ่ะ
ไอ้ผมถามหน่อยเถอะว่า
Oh. <laughs>
ไอ้ ตอนที่เราขาย ไอ้น้ำยาซักผ้า LK เนี่ยมัน
โอ้ย
อยากถามว่าไอ้ความสัมพันธ์ตอนนี้สองคนมันไปถึงไหนแล้วอะครับตอนนี้ ที่น้ำยาซักผ้า LK เนี่ยอันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับผลิตภัณฑ์ซักผ้านะครับก็ได้ทำให้ดูว่าเขาซักกันยังไงนะครับผม
อ่ะ ได้
นี่เป็นผงซักฟอก
เดี๋ยวแม่งบินไม่เอา
นะครับผม
อ่ะ
แล้วเอ้ยกามิน
Yeah.
ความสัมพันธ์สองคนตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
뭐래?
지금 둘이 관계는 어떻게 되는지.
어이, 아, 콩!
กล้องกล้องใจเย็นกล้องด้วยก่อน
콩! 이제 찰리가 빨래만 잘하면 완벽해요.
อ่ะ
ก็แค่พี่แน็กซักผ้าเก่งก็โอเคแล้วค่ะ
อ๋อ แค่ซักผ้าเก่งก็แล้ว
야, 찰리, show me 빨래.
โอ้โหผมเนี่ย
삭 파.
2 เดือนที่ผ่านมาจะบอกให้ว่านี่ผม
เพื่อนๆอย่าลืมกดตะกร้ากันด้วยนะคะตอนนี้คือ
ซักผ้าเดียว มือผมเนี่ย
ยกขาก็เมื่อยแล้ว
ไอ้ทำไมเป็นลนๆวะ
ฮะ
แล้วที่มาเนี่ยตั้งแต่มานี่ตอนที่ซักผ้าด้วยน้ำยา
ไอ้กล้อง
ซักผ้านุ่มไอ้จะคุยเรื่องซักผ้าเนี่ย
แป๊บแล้วคือในน้ำเนี่ยผสมแฟบผสม ผงซักฟอกไปแล้วนะ
ตั้งแต่ผงซักฟอก LK ไปเนี่ย
ทุกคน
แล้วสองคนไปเที่ยวไหนด้วยกันบ้าง
세 제 가 두 개 있어요. 그냥 세제도 있고 물.